สวัสดีค่ะ วันนี้มีหัวข้อแบ่งปันในเรื่องของว่าทำไมผู้ชายถึงไม่เข้าใจผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงอย่างเราเราเนี่ยทำไมผู้ชายถึงไม่เข้าใจค่ะ ซึ่งหลายๆคนค่ะอาจจะมีปัญหาเรื่องนี้ว่าเอ้ยทำไมฉันอยากให้เขาทำแบบเนี้ยนะคะ ถ้าฉันอยากให้เขาเอาใจฉันทำไมเขาไม่เอาใจอยากให้สามีเอาใจเราทำไมเขาไม่เอาใจ อยากให้แฟนช่วยดูแล take care ถือของให้อยากจับมือจูงมือเดินไปด้วยกัน เอ๊ะทำไมเขาไม่เข้าใจ อยากจะได้ของขวัญอยากได้ดอกไม้อยากเซอร์ไพรส์นะคะ แบบเนี้ย เอ๊ะทำไมเขาไม่เข้าใจเรานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ก็มีเรื่องราวที่อยากจะแบ่งปันกับพี่ๆน้องๆ Happy Life by Weeranoot ทุกๆคนค่ะว่า ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้แล้วนะคะ ความคิดนะคะที่มีเรื่องของความไม่เข้าใจเนี่ย คุณจะ get มันเลยว่า เอ๊ะทำไมนะคะเขาถึงไม่เข้าใจคุณ แล้วมันเกิดจากอะไร แล้วเราจะแก้ยังไงค่ะ ซึ่งพี่บีเป็นคนหนึ่งค่ะที่เคยมีความรู้สึกว่าทำไมสามีถึงไม่เข้าใจเราเลยนะคะ ก็เก็บสะสมเรื่องพวกนี้นะคะ มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็รู้สึก อึดอัดใจอะเนาะเวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วมันอยากให้เขาทำแบบเนี้ยอยากให้แบบดูแล take care เราหน่อย อยากให้ถามเราหน่อย อยากให้ อะไรมันจะเป็นเรื่องเล็กๆเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับผู้หญิงที่เราก็มีความคาดหวังนะคะจากแฟนหรือจากสามีของเราว่าเอ้ยอยากให้ทำแบบนี้ให้นะคะ วันหนึ่งก็มีโอกาสคุยกับเขานะคะคุยกับคุณผู้ชายคุยกับพี่ดองนะว่าเอ๊ะทำไมเราอยากได้แบบนี้นะคะทำไมถึงไม่ได้นะคะ เวลาที่คุยกันเนี่ยนะคะก็ได้เข้าใจอย่างหนึ่งเลยว่า คุณค่าหรือมุมมองนะคะของผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย มันอยู่คนละมุมกันเลย พออยู่คนละมุมกันปั๊บเนี่ยเราให้คุณค่าเช่นผู้หญิงจะให้คุณค่ากับ เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องละเอียดอ่อนในขณะที่ผู้ชายก็จะให้คุณค่าในเรื่องใหญ่ๆเรื่องสำคัญเรื่องขนาดใหญ่เรื่องงานเรื่องการตัดสินใจที่มีขนาดใหญ่แต่ผู้หญิงเราก็มักจะให้ความสำคัญกับเรื่องเล็กๆแต่ถามว่าเขารับรู้ไหมนะคะเขาอาจจะรู้หรือไม่รู้แต่ผู้หญิงเนี่ยมีความต้องการที่แบบอยากจะได้ สิ่งเล็กๆสิ่งนั้นเนี่ยมากมายเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผู้หญิงจะต้องมีก็คือเราต้องมีความสามารถในการสื่อสารนะคะบอกถึงความต้องการของเราเนี่ยให้คุณผู้ชายเนี่ยได้รับทราบแล้วมันก็จะทำให้ความไม่เข้าใจตรงนี้นะคะมันลดระยะห่างลงไปบางทีเขาไม่รู้เขาไม่เก็ตเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นผู้หญิงถ้าเขาเป็นผู้หญิงแบบเราเขาก็คงเข้าใจไปแล้วเพราะว่าผู้หญิงแต่งงานกับผู้ชายใช่ไหมคะหรือบางคนอาจจะเป็นชายชายหรือจะเป็นหญิงหญิงอาจจะเข้าใจกันเนาะทีนี้วิธีการแก้ปัญหาก็คือว่าเมื่อเรามองคนละมุมค่ะก็ให้เราเนี่ยจากการเรียนรู้เลยว่าพอเราให้คุณค่าเรามองคนละมุมองศาที่เรามองมันต่างกันพอเรามองต่างกันปุ๊บเราก็ให้คุณค่าต่างกัน แต่สำหรับผู้หญิงถ้าเราต้องการลดช่องว่างตรงนี้ค่ะ ที่มันเห็นต่างกันที่รู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจเรานะคะ เราก็มีการแก้ไขได้ง่ายๆเลยว่าพอเราเข้าใจในเรื่องมุมมองเขาแล้วอันดับต่อไปเราก็มีหน้าที่เพียงแค่บอกความต้องการของเราเนี่ยนะคะให้กับคุณสามีหรือให้กับคุณแฟนเนี่ยบอกให้เขาเนี่ยเข้าใจโดยที่เราถ้ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้ดั่งใจเนี่ยก็อันดับแรกคือห้ามใช้อารมณ์เด็ดขาดนะคะห้ามใช้อารมณ์เด็ดขาดเลยเราก็บอกความต้องการของเราไปว่า เช่นอยากให้เขาช่วยถือของให้หน่อยช่วยจับมือพาจูงข้ามถนนหน่อยเพราะว่ากลัวรถจะเฉี่ยวชนอยากให้ช่วยดูลูกให้หน่อยหรืออยากจะช่วยให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้หน่อยค่ะเวลาที่เราบอกความต้องการให้เขาไปเนี่ยเชื่อว่านะคะเกินกว่า80%เราจะได้รับการตอบสนองมาแน่นอนโดยที่เราบอกโดยที่เราเนี่ยบอกด้วยความเอื้ออาทรนะคะบอกด้วยความที่ไม่มีอารมณ์หงุดหงิดโมโหนะคะ80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเชื่อว่าได้รับการตอบสนองแน่นอนเพราะอะไรถึงมั่นใจขนาดนั้นเพราะว่าทุกคนค่ะที่ตัดสินใจคบกันหรือแต่งงานกันเราตัดสินใจแต่งงานกันด้วยความรักใช่ไหมคะแต่ว่าไม่มีใครหรอกค่ะตัดสินใจแต่งงานกันด้วยความเกลียดชังเพราะว่าเวลาคนที่รักกันเนี่ยเอ่ยขอกันเนี่ยนะคะมันก็เป็นสิ่งที่เขาเนี่ยพึงให้เราได้อยู่แล้วอ่ะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าถ้าใครที่ไม่รู้จักไม่เข้าใจเขานะคะพอเกิดเหตุก็ หงุดหงิดขุ่นเคืองพอขอความช่วยเหลือก็ขอแบบความขุ่นเคืองความหงุดหงิดนะคะเขาก็ไม่อยากจะช่วยความสัมพันธ์มันก็ห่างกันมันก็เลยเป็นที่มาว่าเธอนะไม่เข้าใจฉันฉันไม่เข้าใจเธอพอเป็นแบบนี้ปุ๊บก็สัมพันธภาพมันก็ค่อยแย่ลงห่างออกไปห่างออกไปห่างออกไปค่ะก็เป็นสิ่งที่คิดว่าผู้หญิงทุกๆคนนะคะควรที่จะรับรู้นะคะแล้วก็ควรที่จะนำไปปรับใช้นะคะกับชีวิตคู่ของตัวเองแล้วก็มันก็จะส่งผลอย่างดีมากๆค่ะมีทริคนิดนึงนะคะเมื่อคุณได้รับความช่วยเหลือจาก คู่ชีวิตของคุณนะคะจากแฟนของคุณแล้วอย่าลืมเอ่ยคำว่าขอบคุณนะคะด้วยความจริงใจนะคะเพื่อมอบให้เขาแทนความรู้สึกที่เราได้รับความช่วยเหลือจากเขานะคะก็ฝากเป็นสาระดีๆนะคะที่แบ่งปันให้กับพี่ๆน้องๆ Happy Life by Weeranoot ทุกๆคนนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะได้ทั้ง Facebook และ YouTube นะคะชื่อเดียวกัน Happy Life by Weeranoot นะคะ Facebook นะคะอยู่ที่ปุ่มด้านบนนะคะส่วน YouTube นะคะกดติดตามที่ปุ่มด้านล่างนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ